ที่ชาร์จจะว่างไหมเติมเพิ่มอีกร้อยหนึ่งโหลดแอปมาแล้วว่าจะได้รถ มาพบกับผมช่อง Mister YID นี่ก็กำลังจะไปชาร์จรถ mges จะไปชาร์จชาร์จครั้งแรก ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ที่ปั๊มบางจาก
จะถึงไหมนี่นี่นี่
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณ
นู่นนู่น
อี วี
จะอยู่ทางขวา
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วอ่านี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ดีครับถึงแล้วถึงแล้วมาครับ
นี่เพิ่งชาร์จครั้งแรกนี่
ไม่ใช่ครั้งแรก
อ๋อ อะไรว่าพบชาติไม่ได้
เมื่อวานมันไม่ได้แต่ว่าลองดูก่อน
อ๋อชาร์จไม่ได้อ่ะ อ่าลองลองลองดู
อืม เนี่ย เนี่ย
ครับ
ขอบคุณมาก
เสียบเลย
เนี่ย
อ่าซึ่งกับล็อก
อ๋อครับ ล็อกก่อนใช่ไหม
ล็อกล็อก
ล็อกก่อน
อ่า
มันก็จะล็อกไอ้นี่ อ๋อไม่ได้นะวะนั่นนะ
ไม่ได้
ดูอ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ
อะไร
มันชัดไหมอ่ะ
ใช่ใช่เลย
อ่าไปชัด อ่าลองดูลองดู
นี่นะ ต้องจอด
อ๋ออ๋อใช่เลย อ้าวต้องทอดฟ้านี่ก่อนมาหิด
อ่า
อ่า
นี่ใช่
ผมสแกนเลยไหม
สแกนนี้เลยใช่ไหม
อ่า
อ่าครับสแกนเลย
สแกน
นั่นเชื่อมต่อเสร็จแล้วอ่ะโอเคเลยเชื่อมต่อ
อ่า
สแกน
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหม
เอาเขียนอะไรเปล่า
ขึ้นเรียกว่าชาติ
อ่าอ่าไม่ไม่ว่าดิว่าดิ
อ๋ออ๋อเออ
อ๋อว่านี่ใช่อ๋อว่านี่
นี่
เออ
ครับอ่า
ว่าของเราอย่าลืมนะร่องแบบ
อ่า
อ๋ออ๋อ
อ๋อครับ
ว่าร่องนั้น
อ๋อ
เรียบกันชาติใช่ไหม
ถึงการเริ่มการชาร์จเลย
เริ่มการชัน
เรียบกันชาติ
อ่าดังป๊อกเลยเดี๋ยว
อันนั้นมันดังบล็อกแล้วมัน
อ่า
เพราะอะไรใช่ไหม
นั่น
กำลังชาร์จกรุณารอสักครู่
พอว่าพอเสร็จปุ๊บก็คือเราหยุดการ
ดีด้วย
กำลังชาร์จถึงอ่ะดึงนี่ออกใช่ไหม
ชาร์จเลย อ่าพอหยุดการชาร์จซึ่งก็ยังยังไม่ถึงก่อน
ต้องต้องต้องไปกดนี่ก่อนนะ
อ๋อ
หยุดการชาร์จพอหยุดปุ๊บ
กดล็อกอ่ะ อ่า
มันก็พอสักพักหนึ่งมันก็เงียบไอ้ตรงนี้มันเงียบ
เงียบ
อืม
เราเราก็เปิดล็อกกันเลย
ล็อก
อ่า
ดึงนี่ออกใช่ไหม
อ่า
มาช่วยแนะนำ
ดึงนี่กำลังกำลังชาร์จครับ
อ่านี่กำลังชัน
ใช้แข็งแรงทำอะไรไม่ถูกเออ นี่ครับสังสังคม อี วีหนังโร่ครับ
เออ หนังรอ <laughs> หนังรอน้ำน้ำ
นี่ครับชาติ บำบางจาก หาดใหญ่ครับ เงินใน พี เอ หมดครับทีนี้กำลังจะเติมข้าวไป ผมจะเติมมาแล้วสองร้อยเติมเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
เริ่ม เริ่มอีกตัวนึงอ่าโอเค
อ่าโอเค นี่ครับ
อ่า เสร็จแล้ว
ครับโอเค
เติมหน่อย
ได้เงินค่าอะไรมาห้าขึ้นค่ามาแล้วเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ อ่าถอดก่อนเนี่ยใส่ไหมเลยดิ
อ๋อโอเคถึงสแกน
สแกน โอเคครับ connect โอเคสแกนนะครับ สแกนสแกน
สแกนครับ
เวอร์ชันเวอร์ชันนี่อ่าโอเค
อืม
ส่งเวอร์ชันอ่าโอเคเวอร์ชันนี่
อ่า เฮ้ยเออนั่นในตัวอะไร
เริ่มการชาร์จ
เออเริ่มการชาร์จ นี่ชาร์จเพิ่มอีกร้อยหนึ่งอืมอืม
โอเคชาร์จไปอีกร้อยหนึ่งครับเมื่อกี้มันไม่เต็มที่นี่น่าจะ
อ๋อ น่าจะเต็ม
น่าจะเต็มแหละ ชาร์จแกะเสร็จแหละชาร์จแกะเสร็จแหละ เหลืออีกขีดเดียว
เนาะ
นี่ครับ นั่นแหละได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ได้ในอ่านี่
เราจะเริ่มหยุดนะครับ นี่เลยนะ
อ่ะตอนดึงเลยลองเลยลองดึงเลยอ่า
อ่าโอเคโอเค
โอเค อืม
อืมอืม
อะไรนั้นมันมีแบบได้วัวแต่วัวของเราคือวัวแบบช่องอันปะเนี่ย
เออ เออ เออเออใช่ใช่
เสร็จแล้ว
เอาโอเคขอบคุณป่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอืมครับสวัสดี
น้องอะไรอ่ะ
ผมใส่ยิด
ใส่ยิดโอเค
ครับผม
ได้น้อง
ครับ
โอเคครับเราดีๆ
ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วครับแบตได้เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
กลับบ้านกลับบ้าน อืมเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ขับได้อีกสามร้อยสามสิบหกกิโล
โอ้สามร้อยสามสิบหกกิโล
ได้เยอะอยู่นี่ครับค่าใช้จ่ายเมื่อกี้
ในใน
ครั้งแรกที่เราชาร์จนะคือทั้งหมดสามสิบสองนาที ได้มายี่สิบหกกิโลวัตต์ค่าไฟทั้งหมดร้อยเก้าสิบห้าบาท
อ่ากี่บาท ถึงอ่าร้อยเก้าสิบห้า
ถึงพอครั้งครั้งที่สองนี่แปดสิบเก้าบาท ขับได้สามร้อยสามสิบหก อ๋อโหมดเมื่อกี้อะโหมดอะไรล่ะโหมด comfort อ่ะมันได้สามร้อยสามสิบหกพอ
สามร้อยสามสิบหก
พอ eco
มันได้แต่ไหน
ได้สามร้อยห้าสิบสอง
อ๋อ
ได้เยอะนะครับ
อ๋อตามโมริโกนี่ไปได้ไกลวะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ก่อนเรื่องไงคือก่อนจะได้รถประมาณสองสัปดาห์
อ่าอ่า
รถเอฟมาแล้วสามสัปดาห์ก่อนจะได้รถ คือรถรถคือความคือตื่นเต้น
พอหลุด พอพอหลุดแอปมันนอนนอนไม่รับ <laughs> ไม่ได้ใช้แอป
นอนไม่รับ กูกูไม่ได้ใช้
ก็นี่ไม่ได้จ่ายเออนี่
รถเอฟมาคือแบบคือมันเบื่อคือศึกษาก่อนอ่ะคือ
นี่ อ่าจริงไง
คือความเข้าใจของยิตถามเซลมายิตอะคิดว่าเออแบบกดตัดปุ๊บหมดทีเดียวเลยจริงๆไม่ใช่ก็ตัดตาม
อ่า อ่า
ตามที่เราใช้ใช้ไฟ
อืม อืมนี่
แต่พอใช้มากก็ง่ายดีนะพอใช้เป็นก็ง่ายสนุกด้วยสนุกตื่นเต้น
อ่าสนุกสนุก เออ
คลิปชาร์จรถครั้งแรกตื่นเต้นด้วยคือการชาร์จครั้งแรกขับมาลุ่นลุ่นยังไงวะเออจะมีที่ชาร์จไหมที่ชาร์จจะวางไหมฝากติดตาม ช่อง Mister YID ด้วยครับว่าเราจะพารถ mges คันนี้ ไปเที่ยวไหนไปจนไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Mister YID ด้วยครับผมขอบคุณครับ